สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel นะคะ ในวันนี้นะคะก็ตามที่เห็นเลยนะคะว่าไอเนี่ยกำลังอยู่ในดันเต่าแบบนี้เนี่ยก็แน่นอนเลยค่ะ <laughs> วันนี้นะคะไอจะมาเปิดกาชากันนั่นเอง กับโปรโมชั่นกล่องล้ำค่านักกอล์ฟบีสตาร์นั่นเองค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ไปรับชมกันเลยค่ะ โดยระยะโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ ก็จะจำหน่ายตั้งแต่วันพุธที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ จนถึงวันพุธที่ 25 พฤศจิกายนเลยค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นหรือว่ากล่องล้ำค่ากล่องกาชาตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถซื้อได้ที่ F9 หรือว่าร้านค้า diamond ภายในเกมได้เช่นเคยนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 3,000 diamond ต่อ 1 กล่องนะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็นแพ็คเหมือนเดิมเนาะก็จะมี 10 แพ็ค 50 แพ็คแล้วก็ 100 แพ็คนะคะ ส่วนราคาเนี่ยก็ตามที่เห็นเลยนะคะ ไม่ได้มีส่วนลดแต่อย่างใดนะคะ แค่แบ่งเป็นแพ็คๆให้เรากดง่ายแค่นั้นเนาะ <laughs> ก็ตามนี้นะคะ ส่วนของพิเศษที่อยู่ในกล่องล้ำค่าเซตนี้นะคะ ก็คือชุดแฟชั่นนั่นเองตามที่ไอเกริ่นไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วที่แนะนำแพ็กเกจเขาทมิมไปใช่ไหมที่ว่าชุดแฟชั่นในแพ็คนั้นน่ะก็จะได้แต้มฮหมุนใช่ไหมคะในกล่องล้ำค่านักกอล์ฟบีสตาร์ก็เช่นกันค่ะ ชุดแฟชั่นในกล่องล้ำค่าตัวนี้เนี่ยก็ได้แต้มฮงมุนเช่นกันแต่ว่าเราก็จะต้องแบบมาลุ้นดวงกันหน่อยเนาะว่าจะเปิดได้หรือไม่ได้นะคะ <laughs> ก็ตามที่เห็นนะคะ แต่ทีเนี้ยคือนอกจากที่เราจะมาเปิดหาชุดแฟชั่นในเซตนี้ของเขาแล้วเนี่ย เราก็จะมีโอกาสได้ลุ้นเจอกับไอเทมต่างๆ ในกล่องนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งตามที่เห็นเลยว่าไอเทมที่เราจะมีโอกาสเจอเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่เลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราเปิดเนี่ยสิ่งที่เราจะได้แน่นอนนะคะ จะมีผงธาตุ3ชิ้นนะคะ ยันท้าทายรวดเร็ว วิถีฮงมุน5ชิ้น คริสตัลหินจันทรา5ชิ้น คริสตัลหินโซ5ชิ้น กิกาโฟน3ชิ้น เกล็ดมังกรไฟ10ชิ้น ได้เยอะแล้วเนี่ย แล้วก็เหรียญนักกอล์ฟบีสตาร์3ชิ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าเหรียญนักกอล์ฟบีสตาร์นี้แหละที่เราจะสามารถสะสมแล้วก็ไปแลกไอเทมในส่วนของ Dragon Express ได้นะคะ ก็ตามที่เห็นเลย ถ้าเกิดเราเปิดกาชาแล้วเราไม่ได้ชุดแฟชั่นตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถสะสมเหรียญนักกอล์ฟบีสตาร์นะคะ มาแลกชุดแฟชั่นตรงนี้ได้เช่นกัน ก็ตามที่เห็นเลยเนาะนี่มาลองใส่กัน ชุดแฟชั่นอันนี้นะคะ จะได้แต้มฮงมุนนะคะ ที่2แต้มเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกับแพ็กเกจของเขาทมิมนะคะ ส่วนชุดก็นี่ตามสไตล์นะคะ เรียบๆง่ายๆนะคะอายก็คิดว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนนะ เพราะว่าบางคนก็ไม่อยากจะได้แบบชุดที่มันดูแฟนตาซีเกินไปนะคะ อยากได้ชุดเหมือนชุดอยู่บ้านชุดไปเที่ยวแบบสวยๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาลองใส่กันได้นะคะ ในส่วนของ Dragon Express นะคะ ว่าชุดหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ผู้หญิงผู้ชายใส่แบบไหนเนี่ยก็มาดูกันได้เนาะตามที่เห็นเลยนะคะ อันนี้ก็ลองใส่ให้ดูนะ และนอกจากชุดแฟร์เนี่ยเราก็มีโอกาสเจอของอย่างอื่นด้วยนะคะ ก็จะมีโอกาสเจอแบบเป็นกล่องเครื่องประดับนักสู้มืออาชีพเอยกล่องโชคดีเอยอะไรอย่างนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งโซชิลซาฮาวานะคะ ตั้งแต่แผ่น1ถึงแผ่นที่5เลยนะคะก็ตาม basic ของกล่องล้ำค่าหรือกล่องกาชาที่เราจะมีโอกาสเปิดเจออยู่แล้วเนาะ แต่ว่านอกจากนี้เนี่ยในส่วนของแลกเปลี่ยนของ Dragon Express นะคะ ก็ไม่แพ้กันนะ เพราะว่าเราก็สามารถสะสมพวกเหรียญนักกอล์ฟ B-Star เนี่ยมาแลกพวกอัญมณีหยินหยางขั้นหนึ่งได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของแพ็กเกจในครั้งนี้เลยนะคะ ซึ่งข้อดีเลยนะคะ ในส่วนของอความารีนหยินหยางขั้นหนึ่งเนี่ยอันนี้คือดีงามมากนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีเนี่ยควรค่าแก่การมาสะสมเหรียญแล้วก็มาแลกมากเลยนะคะ เพราะว่าอัญมณีอความารีนเนี่ยเราไม่สามารถแบบฟาร์มหาได้ในเกมนะคะ มันจะผิดกับพวกทับทิมมรกตอะไรอย่างนี้นะอความารีนเนี่ยมันจะได้จากการที่เราจะต้องซื้อจากทางเกมที่เขาจัดโปรโมชั่นเท่านั้นนะเราถึงจะได้อความารีนมานะคะ เท่ากับว่า ในส่วนนี้เราสามารถแบบนำมาแบบ มาแลกมาใช้เพื่อมาอัพขั้นต่อๆไปได้นะคะ อันนี้คือคุ้มค่ามากเลย แล้วนอกจากพวกหยินหยางต่างๆ แล้วเนี่ยก็จะมีพวกลูกแก้วขั้น 5 นะคะ ถือว่าเป็นขั้นที่โอเคอยู่นะ แล้วก็นี่เลยพวกรูนสีต่างๆนะคะ นี่หินสถานะพวกพลังโจมตีบอสเนี่ยโอ้ยมันโอเคมากเลยนะ เพราะว่ามันมีผลต่อตัวละครเราทำให้เราโจมตีได้แรงขึ้นน่ะแต่อันนี้ก็จำกัดการแลกนะคะ ซึ่งก็เหมือนกับอันนี้เลย พวกอัญมณีต่างๆเนี่ยก็จำกัดการแลกเหมือนกันนะคะ ก็มาเช็คดูกันด้วยเนาะ แล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกก็มาเลื่อนดูตรงนี้ได้นะคะ นี่โซชิลซาฮาวานะคะ สามารถแลกได้ตั้งแต่1,100ถึง8เลย ใครที่แบบ ยังแลกพวกเบอร์ท้ายๆไม่ได้เนี่ย ก็เอาแต้มพวกเหรียญนักกอล์ฟเนี่ยมาแลกได้นะคะ แล้วก็มีพวกหินเปลี่ยนรูปขั้นสูง กลุ่มพิศวงเอยอะไรเอยเนี่ยในส่วนนี้ก็สามารถมาคลิกดูกันได้นะคะ และความพิเศษของกาชาตัวนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือถ้าเกิดเราเปิดชุดซ้ำในครั้งนี้นะคะ ก็สามารถนำชุดซ้ำเนี่ยมาแลกเป็นกล่องเหรียญแทนได้ด้วยนั่นเองก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดชุดซ้ำมาเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วใช่ปะก็มาแลกเป็นเหรียญแล้วก็สะสมเหรียญไปแลกอย่างอื่นแทนนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของกล่องล้ำค่านักกอล์ฟ B-Star เนี่ยเราสามารถส่งของขวัญให้กันได้ด้วย อันนี้นะคะก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะคะ ก็ใครอยากส่งอะไรให้เพื่อนให้ใครนะคะ ก็มาใส่ชื่อตัวละครตรงนี้นะคะ ก็กดส่งกันให้ได้เลยนะคะ ก็ตามราคากันไปเนาะในส่วนนี้ก็มาคลิกดูกันเอาเองนะ ก็จบไปในส่วนของรายละเอียดกล่องล้ำค่านักกอล์ฟ B-Star กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องล้ำค่าหรือเปิดกล่องกาชาตัวนี้กันดีกว่า ซึ่งอาร์ตก็ซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่ 50 กล่องด้วยกัน ราคาจะอยู่ที่ 150,000 diamond นะคะก็จะตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันดีกว่าว่าใน 50 กล่องนี้เนี่ยอายจะสามารถเปิดหาชุดนักกอล์ฟ B-Star ได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยค่ะ ซึ่งจะขอเปิดที่ 10 กล่องแรกก่อนนะคะ ว่าแล้วก็ไปค่ะ ตกลงมา มันต้องออกอะไรบ้างแหละ <laughs> เฮ้ย ออกอะไร <laughs> เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน อันดับแรกเลย ออกเหรียญนะคะ รัวมากนะคะ 62 เหรียญไปด้วยกันแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่รวมกันละเฮ้ย เหรียญนะคะ มาปุ๊บก็จะได้เหรียญนักกอล์ฟไปแล้วนะจ๊ะ 70 เหรียญด้วยกัน เกล็ดมังกรไฟมา 90 อันแล้วนะคะ อันนี้คือมันได้แน่นอนอยู่แล้วเนาะ อันนี้ในส่วนที่ได้แน่นอนนะคะ จะอยู่ตรงนี้ ทำไมเขาไม่รวมกัน <laughs> เปิดมาไม่รวมกันอะ อันที่สุ่มได้ ได้กล่องโชคดีเหรียญนักกอล์ฟบีสตาร์นะคะ แล้วก็แพ็กเกจหินโซ 100 ชิ้นนั่นเอง ตอนแรกมาเป็นกล่องตกใจมากเลยว่าเฮ้ยได้กล่องชุดเหรอ ไม่ใช่นะคะ กล่องเหรียญค่ะ เหรียญในเหรียญอีกทีหนึ่งนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่ามันมีโอกาสสุ่มเจอเหรียญนักกอล์ฟด้วยนั่นเองเนาะ ซึ่งของที่ออกไปก็ตามที่เห็นนะคะ รู้สึกจะค่อนไปทาง เหรียญนักกอล์ฟที่สุ่มออกมาได้มากกว่านะ <laughs> อะไรกันเนี่ย 10 กล่องแรกนะคะ 10 กล่องแรกผ่านไปไวเหมือนโกหกนะจ๊ะ 10 กล่องแรกผ่านไปนะคะ เดี๋ยวทีนี้ไอเปิดทีละ 5 บ้างดีกว่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไป ตกลง 5 กล่องนี้ได้อะไร 5 กล่องนี้ก็ยังคงได้กล่องโชคดีอยู่นะจ๊ะ เพิ่มมาอีก1กล่องนะจ๊ะ แล้วก็ได้โซชิลสฮาวาส่วนที่3มาแล้วนี่ จะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็แพ็กเกจหินโซอีก 100 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวอีก5กล่องสิ ตกลงค่ะ ยังไงอะ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ได้แพ็กเกจหินโซอีก100ชิ้น แล้วก็โซชิลชาวาส่วนที่3เช่นเคยเลยนะ นี่คือแบบผ่านไป 20 กล่องแล้วนะ แบบ อยู่ๆก็ผ่านไป 20 กล่องอะ คือตามที่เห็นนะคะ <laughs> จะได้ไหมเนี่ยชุด <laughs> มาค่ะ ตอนนี้เหลืออีก 30 กล่องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันต่อเนาะ ไปทีละ 5 กล่องเช่นเคยนะคะ มาลุ้นกันต่อเลยค่ะ ไปค่ะ อีกกล่องที่ 5 ค่ะ ดูซิจะ ก็ยังคงเป็นกล่องโชคดีเหรียญนักกอล์ฟบีสตาร์อยู่นะจ๊ะ <laughs> ครึ่งทางแล้วอะแก 25 กล่องผ่านไปอะ เฮ้ย มันจะไม่ออกอะไรหน่อยเหรอ เดี๋ยวทีละกล่องซิ กล่องที่ 26 ค่ะ 26 นะ 27 20 27 นี่คือได้โซชิลซาวาส่วนที่2มานะคะ 28 มา 28 สิ 29 29แล้วนะ แล้วก็กล่องที่30ค่ะ ไป30ผ่านไปแล้วนะคะ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามาเลย <laughs> คือแบบมันเปิดสุ่มได้เหรียญอะโอ้หรือมันจะค่อนไปทางที่เราจะต้องเอาเหรียญไปแลกอะเนี่ย คือตอนนี้อายเหลือแค่20กล่องแล้วนะคะ เดี๋ยว เปิดต่อสิ กล่องที่31ป่ะ31นะ ไป31 32ทีละกล่องแล้วนะ ทีละกล่องละ32แล้วนะ33 34 35 35ผ่านไปนะคะ โอ้โห คือได้แต่กล่องเหรียญอะเนี่ยมันไม่มีอะไรเพิ่มเลยอะ ไม่งั้นก็จะเป็นพวกแพ็กเกจหินโซนะคะ แล้วก็จะแบบเหรียญ คือแบบเหรียญเยอะมากอะแต่เอาจริงเหรียญเยอะมาขนาดเนี้ย มันจะพอแลกหรือเปล่า อันนี้ไอก็ไม่รู้นะ ซึ่งตอนนี้ไอก็เหลือที่15กล่องสุดท้ายแล้วนะคะเมื่อกี้หมูทองเกิดด้วยไปตีข้างๆหมูทองดีกว่า <laughs> อุ้ยหมูทอง มา เมื่อกี้เราตีหมูทองได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดอีก5กล่องดูสิ จะเป็นอย่างไร ไปดีกว่าไป ลุ้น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 5กล่อง40กล่องผ่านไปนะคะ ตามที่เห็นเลยจ้า และเข้าสู่10กล่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าจะได้หรือไม่นะคะ ไปลุ้นกันเลยค่ะ อายกดทีเดียวเลยนะ10กล่องนะ1 2 3ไป อะไรกันคะเนี่ย กลายเป็นอะไรเนี่ย คริสตัลหินจันทราเหรอ คริสตัลหินจันทราเนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยวนะ รู้สึกคริสตัลหินจันทรามันได้อยู่แล้วปะ เดี๋ยวดูแบบ รู้สึกคริสตัลหินจันทรามันได้อยู่แล้วเนาะ แต่เหมือนประมาณว่า มันเข้าตัวจนแบบในกองของอายในตัวเนี่ย มันล้นอะ <laughs> มันล้นเลยขึ้นมาเป็นหน้าใหม่นะคะ แล้วผลสุดท้ายนะคะ ทั้งหมด50กล่องนะคะ ที่เปิดไปเนี่ย ผลประกอบการนะคะ ก็จะอยู่ที่ได้ซอชิลซาฮาวามาทั้งเบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3 2แผ่นเนาะ แล้วก็ได้กล่องโชคดีเนี่ย ซึ่งเป็นกล่องสุ่มเหรียญอีกทีนะคะ ได้อีก7กล่องเนาะ แล้วก็ แพ็กเกจหินโซเนี่ย100ชิ้นนะคะ ได้มาอีก10แพ็กเกจด้วยกันนะคะ แล้วก็เหรียญนักกอล์ฟบีสตาร์เนี่ย ถ้าเกิด จะเรียกว่าไงอ่ะ มันก็นับรวมไม่ได้แล้วเนาะ คือรวมๆมาจากที่เปิดเนี่ย คือสุ่มค่อนไปทางเหรียญมากกว่า ซึ่งตอนนี้ก็ได้เหรียญที่เป็นเหรียญเพียวๆมาทั้งหมดอีก 295 เหรียญด้วยกันนะคะ ตามนี้นะ ถ้าเกิดเอามาบวกลบคูณหารเนี่ย คือพื้นฐานของกล่องเนี่ย มันจะได้ไอเหรียญนักกอล์ฟอยู่แล้วปะ มันได้อยู่แล้วที่ 3 เหรียญนะคะ 3 เหรียญ 3 เหรียญใน 50 กล่องเนี่ย อาจจะได้ที่ 150 เหรียญนะคะ แล้วก็จากที่สุ่มได้เนี่ย จะได้เป็น 145 เหรียญมานะคะ ก็จะตามนี้นะ ก็รวมกับที่มีอยู่แล้วกลายเป็น 295 เหรียญนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันต่ออีกเนาะว่าไอ้กล่องเหรียญโชคดีเนี่ยอายจะได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งในส่วนของกล่องเหรียญนะคะ มันจะมีโอกาสออกแบบ 50-50 นะ ว่าจะได้ 1 เหรียญหรือว่า 10 เหรียญด้วยกันนะคะ ก็จะตามนี้นะ เดี๋ยวมาเรียงของก่อนคือของเยอะมาก ฉันตีเต่าไป2ตัวอะเธอ แต่ฉันไม่ได้อะไรเลย ให้ตายสิ เดี๋ยวเปิดไปเลย 7 กล่องนะคะ 1 2 3 ไป เปิดไป 7 กล่องนะคะ ก็ จะ มันไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอแค่1เหรียญด้วยนะ มันมีโอกาสเจอ5เหรียญด้วยนะคะ เท่ากับว่านะคะ อายเปิดกล่องสุ่มเหรียญเนี่ยได้อีกทั้งหมด 33 เหรียญด้วยกันนะคะ เพราะว่าได้ 10 เหรียญมา2กล่องนะ ก็ ต่อด้วย 5 เหรียญอีก2กล่องนะคะ ก็เป็น4กล่องแล้วใช่ไหม แล้วก็อีก3กล่องสุดท้ายเนี่ยจะได้มาอย่างละ1เหรียญนะคะ ก็ตามที่เห็นนะคะ ก็คือได้มาเพิ่มอีก 33 เหรียญน่ะ จากตอนแรกมันมี 295 เหรียญก็กลายเป็น 328 เหรียญด้วยกันนะคะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า เราสามารถแลกอะไรได้บ้างนะคะ กับมูลค่า 328 เหรียญที่เรามีนะคะ ซึ่งตัวชุด B Star เนี่ยหรือว่าของนักกอล์ฟ B Star นะคะ ก็ตัวชุดจะอยู่ที่ 150 เหรียญเนาะ บวกนักกอล์ฟจะอยู่ที่ 100 เหรียญ แว่นนักกอล์ฟจะอยู่ที่อีก 100 เหรียญ เท่ากับว่าเราจะต้องใช้ เท่าไหร่เนี่ย 1 2 3 350 เหรียญ ซึ่งไอมี 328 เหรียญ What the fuck โอ๊ย ขาดเท่าไหร่อ่ะ ขาดอีก 10 กว่าเหรียญน่ะ โอ้ ไอถึงจะได้ 350 เหรียญน่ะ แก ฉันไม่พอในการที่จะแลกชุด ไม่นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องซื้อต่อนะคะ <laughs> โอ๊ย มันไม่ได้อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวอายจะซื้ออีก 10 กล่องด้วยกันนะคะ ไป ซื้ออีก 10 กล่องด้วยกันเนาะ แล้วก็ เหรียญน่าจะพอนะ คิดว่านะ เหรียญน่าจะพอแหละ ไป อีก10กล่องด้วยกันนะคะ ก็เปิดทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ คงไม่คาดหวังแล้วล่ะ คงคาดหวังเพียงแค่ขอให้มันครบ 350 เหรียญนะคะ เพื่อจะได้แลกชุดนะคะ <laughs> ว่าแล้วก็ไป 1 2 3 ไปเลยจ้า ให้มันได้อย่างงี้สิ คือดีใจที่มันถึงอะ แต่อย่างน้อยก็ น่าจะออกอย่างอื่นหน่อยไหม <laughs> อันนี้ได้กี่เหรียญเนี่ย ดูก่อน โอ้โห พอได้กล่องเหรียญมาสุ่มมาได้เหรียญเดียว ให้ตายเถอะ ตอนนี้ไอมีทั้งหมด 379 เหรียญแล้วนะคะ ก็สามารถแลกชุดได้แล้วจ้า โอ้โห จะดีใจดีไหมเนี่ย โห กะว่าจะเปิดแค่ 50 กล่องไง กลายเป็นว่าตอนนี้ไอเปิดไปทั้งหมด 60 กล่องนะคะ มาแล้วก็แลกชุดเลย 1 ชุด 1 หมวก แล้วก็ 1 แว่นตา ใส่ไปเลย เดี๋ยวถอดปีกก่อน เอาเข้าไป ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่หน้าตาของชุดนักกอล์ฟนะคะ ก็ standard นะเนาะ standard นะคะ ใครที่ชอบอะไรเรียบๆนะคะ ก็จะตามนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกไปนะคะ เรามาเพื่อเอาแต้มฮงมุนค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองก็กดรับรางวัลเลยจ้า กดปุ๊บก็กดใช้ไปค่ะ 1 แต้ม แล้วก็ 2 แต้ม มาดูกันต่อ แล้วเราก็จะได้เพิ่มมาอีก 2 แต้มด้วยกัน นี่ ตามนี้เลย ใส่เข้าไป จริงๆ ใส่แค่ตรงนี้ก็ได้ปะ เอ๊ะ ใส่สุดเลยก็ได้นะ ตรึง และตอนนี้นะคะ อายก็เพิ่มจาก 134 ค่าโจมตีใช่ปะ เพิ่มอีก 2 แต้มก็เป็น 136 แล้วนั่นเอง ก็จะมีอะไรต่างๆขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็มาดูค่าเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็ได้นะ หรือว่าจะใส่แบบตามสูตรที่เขาให้มาก็ได้นะคะ ตามนี้นะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องแบบสะสมแต้มฮงมุนไง ตามที่บอกไปนะคะ ซึ่งคะแนนฮงมุนเนี่ย ตอนนี้นะคะ สูงสุดเนี่ยใน patch ปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ 58 แต้มนะคะ ก็ใครที่อยากจะสะสมแต้มส่วนนี้ก็นอกจากกาชากล่องล้ำค่านักกอล์ฟบีสตาร์แล้วนะคะ ก็ตามที่เห็นนะคะ กับอีกแพ็กเกจก็คือนักรบเขาทมิฬนะคะ ที่อายเพิ่งจะแนะนำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้นะคะ ก็จะเพิ่มอีก 2 แต้มเนาะ ถ้าเพิ่มอีก 2 แต้มเนี่ยอายก็จะได้เป็น 138 แต้มเลย แต่อันนั้นก็คือข้อดีคือเราจะไม่ต้องมาลุ้นแบบนี้ไง เข้าใจปะ <laughs> เราไม่ต้องมาลุ้นแบบอายนะคะ แบบที่อายเปิดให้ดูเนาะ แต่อันนี้ก็ถือซะว่ามาเปิดให้ดูเป็นแบบเหมือนยังไงอะรีวิว rate ละกันนะว่า ถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะสะสมแต้มฮงมุนอยู่แล้วอะเราก็จะต้องแบบมาเปิดให้ครบใช่ไหม คือนอกจากซื้อแพ็กเกจก็จะต้องแบบมาเปิดกล่องล้ำค่าเพื่อมาหาอีชุดเนี้ย จะได้เท่าไหร่อย่างไรก็ตามที่เห็นนะไอเปิดแบบ ดวงไอว่าไงเดี๋ยวคือเปิดไม่ได้เลยละกันใช้คำนี้ละกันว่าเปิดไม่ได้เลยนะคะได้แต่เหรียญนะคะซึ่งก็คือจะต้องนำเหรียญมาแลกแต่ถามว่าสำเร็จไหมก็สำเร็จในส่วนที่เราสามารถสะสมเหรียญนะคะมาแลกชุดได้นะคะ มูลค่าที่เสียไปนะ อยู่ที่50แพ็คก็150เอ๊ะ50แพ็คก็ 150,000 diamond ใช่ไหมแล้วก็อีก 30,000 ก็ตกประมาณ 180,000 diamond นะคะที่ไอเสียไปนะคือ60กล่องเนาะ ก็จะเรียกว่าได้ชุดไหมก็ถือว่าได้แหละเพราะว่าเราก็เอาเหรียญมาแลกได้แล้วนะคะแต่ก็เสียดายในส่วนอื่นไปนะเพราะว่าก็จะแลกอย่างอื่นไม่ได้นะคะอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนละกันนะว่าในแพ็กเกจอันนี้คือนอกจากที่เราจะมาเปิดหาชุดแล้วอะเราจะเอาเหรียญไปแลกอย่างอื่นหรือเปล่าถ้าเกิดสมมุติแบบว่าไม่ได้อยากได้ชุดอะมันก็มีตัวเลือกอื่นไงที่อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราเอาเหรียญมาแลกพวกวัตถุดิบไอเทมต่างๆก็ได้นะคะอย่างพวกอัญมณียินหยางอะไรเทือกๆเนี้ยก็ใช้350เหรียญเหมือนกันถ้าเกิดเมื่อกี้ไอไม่เอาชุดไอก็มาแลกอะความารีนก็ได้เหมือนกันอะประมาณนี้นะคะแต่ว่าทีเนี้ยในตัวไอก็คือมีแล้วนะคะขั้นหนึ่งแต่ก็คือถ้าเกิดเราได้อีกขั้นหนึ่งเห็นปะเราก็สามารถมาอัปเกรดเป็น2ขั้นได้เลยนะคะก็ถือว่าดีงามมากใช้แค่350แต้ม350แต้มก็ตามดวงไอเนี่ยคือ อยู่ที่แบบเฉียดๆที่60กล่องเนาะถ้าเกิดเปิด60กล่องเนี่ยก็คือได้350แต้มอย่างแน่นอนนะคะก็มาเปิดได้นะแต่ถ้าเกิดอยากได้ชุดแฟชั่นเพื่อเอาแต้มฮอร์โมนก็350แต้มเหมือนกันอ่ะก็เลือกเอานะว่าอยากได้อันไหนเนาะส่วนรูนเนี่ยอันนี้รูนก็จะราคาสูงหน่อยเนาะคือต้องสะสมถึง500เหรียญนะคะถึงจะแลกรูนส่วนนี้ได้ก็เข้าใจนะอันนี้คือมันก็ต้องยากหน่อยแหละเพราะว่าขนาดฟาร์มยังยากเลยอะนึกออกปะ <laughs> ก็อันเนี้ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางละกันที่นอกจากจะมาหาชุดแฟชั่นเพื่อเอาแต้มฮอร์โมนแล้วนะคะก็สะสมเหรียญเพื่อมาแลกไอเทมพิเศษในหน้าต่างของ Dragon Express ในส่วนนี้ได้เนาะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิวเปิดกล่องล้ำค่านักกอล์ฟบีสตาร์นั่นเองนะคะใครที่สนใจก็มาลองเปิดกันได้เนาะก็ตามที่ไอบอกไปนั่นแหละก็อันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ความสะดวกของแต่ละท่านนะคะอยากจะลงทุนในส่วนนี้ก็สามารถทำได้ไหมก็ทำได้นะคะมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะเพราะว่าเราก็สามารถแบบเอาแต้มเหรียญในกล่องกาชาเนี่ยคือแบบไปแลกของต่างๆได้อยู่แล้วนะคะก็แล้วแต่ชอบเนาะอันนี้ก็ถือว่ามาเปิดให้ดูกันนะคะใครที่สนใจอยากจะมาเปิดแล้วก็กำลังห่วงเรื่องว่าเรทการเปิดมันเป็นอย่างไรนะคะก็ตามที่เห็นนะคะ <laughs> อันนี้เนี่ยก็ใช้วิจารณญาณของแต่ละท่านนะคะในการตัดสินใจแล้วก็รับชมกันไปเนาะ และสำหรับวันนี้นะคะอายก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะยังไงก็ฝากทุกคนกด Subscribe และกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามอายให้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด Follow กดกระดิ่งกันด้วยนะคะและในครั้งหน้าเนี่ยอายจะอัพคลิปหรือว่า stream เกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ